พี่คุณนายพูดผมอยากเล่นอะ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 
ได้เลยพี่คุณนายรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวเล่นกับพี่แพรนะ
พี่แพรมินิแพรน้อย 120พูดเป็นแล้วค่ะ
โอ้ย
โอเคเป็นแล้วได้เลย คนละ2เกมคนละ2เกม
พี่คุณนายพูดผมอยากเล่นหมากัดอะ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  พี่ยอยาชิงกุออฟเซียมพูดพี่นัดสูงเท่าไหร่หรอ
178
พี่ยอยาชิงกุออฟเซียมพูด do not understand พี่คุณนายพูดรอ
178
ตอนนั้นบอก
178
พี่จากพันแห่งเงาพูดผมเลนด้วยอะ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 
179
พี่คุณนายพูดรอ พี่คุณนายพูดรอ พี่คุณนายพูดรอ
รอรอรอ โอ้ยิงไม่โดน
อุ้ย อุ้ย
พี่ยอยาชิงกุออฟเซียมพูดสูงจังผม150นิดนิดเอง
ไปไหนแล้ว
คนแค่เหรอ150เนี่ย
เอาไปไหนแล้ววะ
เป็นคนแค่หรือเปล่า
ตายแล้วเหรอ หายไปไหนวะ
พี่คุณนายพูดเล่นเล่นเล่นด้วยอะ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 
อุ้ยนี่นี่
ได้เลยเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะผัดกันคนละ2 เกมนะ
พี่จากพันแห่งเงาพูดพี่นัทครับผมหายใจไม่ออกอะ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 ไอไออาร์อาร์อะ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 ไอไอ
อุ้ย
พี่ยอยาชิงกุ
มันจะ
อะไรนักหนาวะนี่
ออฟเซียมพูดไมครับโวย
ไปไหนแล้ววะ
ไม่ได้เล่นห้องไลฟ์นานแล้วต้องไปเรียนพิเศษอ๋อพี่แพรแป๊บเดียวพี่แพรคนละ2เกมนี่
งง
ผัดกันคนละ 2เกมนะพอดีจบไลฟ์พอดีนะ
หาย
พี่คุณนายพูดมีแต่คนแกล้งพี่
มีแต่คนแกล้งพี่เหรอ
ไหนวะ หายไปไหนอ่ะ อุ้ยนี่นี่นี่ เอ้า
พี่คุณนายพูดพี่ไม่ออนเลย
นะผมออนทุกวันนะโหล เฮ้ยมันถืออะไรอ่ะ ยิงใครข้างบนเมื่อกี้ มันมีตัวข้างบนอีกตัวนึงแน่เลยยิงใครวะข้างบน
พี่ยอยาชิงกุออฟเซียมพูดแคระอยู่หรอ150นิดนิด
ไปตรงนั้น
พี่แพรมินิแพรน้อย120 พูดช่วงนี้หนูไม่ได้เล่นฟรีไฟบ่อย
Double kill.
อ๋อพี่แพรไม่ได้เล่น
Triple kill.
Free Fire บ่อยหรอ รอแป๊บนึงนะพี่แพร จะจบแล้วจะจบแล้ว พี่แตงพี่แตง
ของอยู่นี่
พี่แตง พี่แตงรู้ยังว่าพี่ชอบเกย์เขาสายเปย์
โอ้ย
เขาซื้อโทรศัพท์ให้ผมเครื่องหนึ่งพี่แตงดูดิเขาเปย์จัด แตงรู้ยัง ชอบเกย์สายเปย์นะไปติดตามเขาหน่อย
พี่ยอยาชิงกุออฟเซียมพูดไม่เชื่ออะขอหลักฐาน
เฮ้ยเรื่องจริงเขาซื้อโทรศัพท์ไปเครื่องนึงอ่ะ อันนี้เรื่องจริงพี่แตงไม่ได้โกหกเด้พี่ชอบเกย์อ่ะ อันนี้ไม่ได้โกหกนะเรื่องจริงนะนี่
พี่คุณนายพูดไหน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 
สายเปย์ พี่ชอบเกย์อ่ะพี่ชอบเกย์อ่ะ สายเปย์จ้าด
พี่คุณนายพูดไหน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 โกหก
ไม่ได้โกหก
พี่ยอยาชิงกุออฟเซียมพูดถ้าโกหกขอให้พี่นัดได้ที่หนึ่ง
ไม่ได้โกหก โกหกบ้า
พี่คุณนายพูดพี่เป็นกรอ
รับภารกิจล่าหัวแล้ว
อุ้ยใครอ่ะ
ใช่พี่ชอบเกย์อ่ะพี่ชอบเกย์อ่ะ
เยอะแยะ
เบอร์สองอ่ะเบอร์สองอ่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เบอร์สอง เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง <laughs> เบอร์สองพี่สแตม เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
ของอยู่นี่
สองตัว ปืนไหนวะ
โทรศัพท์ผมพังพอดีเขาอุ้ย หัวแตกพอดี
Quadra kill.
อุ้ย หัวแตกพอดี ยิงตัวก็บอกว่าหัวแตกครับผม ยิงหัวก็บอกว่าหัวแตกครับผม
Dominating.
รับภารกิจล่าหัวแล้ว
พี่คุณนายพูดแบตเหลือเท่าไหร่
แบตเหลือ34ครับ โทรศัพท์ไม่ค่อยดีครับผม
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
มันอยู่ไหนหมดหาใครไม่เจอเลย <coughs> พี่สแตมไม่พันยาหรอไม่มียาหรอพี่สแตมอย่าเลียนแบบพี่ชอบเกย์นะ มันอยู่สายมันอยู่สาย เฮ้ยยิงไม่โดน เอาละปืนไม่ดีทุกคนปืนไม่ดียิงไม่โดน เข้ามาเยอะจังวะ เฮ้ย โคตรเยอะทุกคน เยอะจัดเยอะจัด
ล่าหัวแล้ว
เยอะเกินตรงนี้ เฮ้ยตรงไหนอีกพี่
พี่จักรพันธ์แห่งเงาพูดผมไม่เล่นแล้วไปละ
ไม่จากวันไม่เล่นแล้วหรอ จะจบแล้วนะ พี่จักรพันธ์ไม่เล่นแสดงว่า
พี่คุณนายพูดขอให้ได้ที่หนึ่งนะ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 
ขอให้ได้ที่หนึ่งนะนะนะ แสดงว่าเหลือพี่แพรกับพี่คุณนายใช่ไหมแพรพี่คุณนายโอเค
กำลังยึด airdrop ตะเกียงแสง
พี่ยอยาชิงกุออฟเซียมพูดเดี๋ยวผมมานะไปทำเซิร์ฟวี่ให้คนในตอตอ
โอเค
พี่คุณนายพูดผมก็ไม่เล่นและนานเกิน
โอเคเหลือพี่แพรคนเดียว
พี่คุณนายพูดหยอก
พี่แพรพี่แพรอยู่ไหม เข้าเกมเลยพี่แพรจะเหลือ7 คนแล้ว พี่แพรเข้าเกมรอเลย อุ้ย ไหนอะ อุ้ย
พี่เหมียวเหมียวพูดสวัสดีครับไม่ได้เจอกันนานเลย
สวัสดีครับพี่เหมียวเหมียว ครับผมไม่ได้เจอกันนานเลยพี่เหมียว
พี่แพรมินิแพรน้อย120พูดอยู่ค่ะเดี๋ยวเข้า
โอเคโอเค จะจบแล้วเหลือ2 ตัวพี่แพร เหลือตัวเดียวแล้วพี่แพรเหลือตัวเดียวแล้วเข้าเกมได้เลยนะ